สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมาอัปเดตคลิปให้นะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยฝ้ายจะเดินทางกลับไปที่ทำงานเนาะแล้วทีนี้มาอัปเดตให้นะคะ พอดีว่ากลับช่วงบ่ายๆนะคะ ก็เลยสามารถที่จะแพ็คส่งให้ได้นะคะ วันนี้ก็เลยมีบอนสีมาอัปเดตนะคะเผื่อใครสนใจนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีโปรพิเศษเหมือนเดิม ซื้อครบ 500 จัดส่งให้ฟรีนะคะ ถ้าซื้อไม่ครบไม่เป็นไรนะคะ ก็มีค่าจัดส่งเพียง 50 บาทเหมาๆนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะฝ้ายส่งให้ด่วนแบบไปรษณีย์เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ 086 409 6617 นะคะ หรือ จะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 093 167 0128 ค่ะ ตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นนะคะ เป็นกอนะ2ต้นในกระถางเรียกว่าพรหมฤาษีนะคะ 130 บาทค่ะท่านผู้ชม 130 บาทนะคะ ส่วนอันนี้คือเพชรบ้านปทุมนะคะ เพชรบ้านปทุมนี่จะเป็นฟอร์มแม่พันธุ์นะลูกค้า ตัวนี้ 130 บาทไซส์แม่พันธุ์นะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากๆเลยมีหัวแล้ว ถ้าต้นนั้น 80 บาทนะคะ ก็จะเป็นไซส์เล็กลงมานะคะ ตัวนี้จะเป็นหนุมานหักสวน แต่ตัวนี้จะแผงหน้าชมพูหน่อยนะ ลูกค้าเอาไป 120 บาทนะคะ 2 ต้นในกระถางค่ะ แต่ว่ามันจะมีตัว หน้าสีขาวแบบนี้นะคะ ลูกค้า เมื่อกี้ 120 บาทเนาะ อันนี้ 2 ต้นคู่นะ ลูกค้าใหญ่มากๆนะคะ อันนี้หักด่านนะคะ 130 บาทนะคะ 2 ต้นคู่ในกระถางเนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ เก๋อจันนะคะ ใครไม่เก๋อเก๋อจันนะตัวนี้ค่ะ 100 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฮกหลงเนาะ ฮกหลง 2 ต้นในกระถางค่ะ 99 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นจิตาพรนะคะ งานกอนะ 3 ต้นในกระถาง 100 บาทค่ะ ตัวนี้เทเลปาตีต้นเดี่ยว 100 นะคะ ถ้ามีหน่อ 130 เนาะ แล้วก็ถัดมาค่ะท่านผู้ชม หงสุวรรณนะคะ 110 บาทนะคะ 2 ต้นในกระถางนะคะ 110 บาท ตัวนี้นพเก้า 2 ต้นคู่ค่ะ 100 บาทนะคะ อันนี้ก็จิตาพรต้นสำรอง 100 บาทนะคะ อันนั้นเพชรบ้านปทุมงานแม่พันธุ์นะคะ ลูกค้า 130 บาทเนาะ อันนี้ก็ต้นสำรองนะคะ ของพรหมฤาษีนะลูกค้า 130 บาทงานก้อนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมณีจันทร์นะคะ มีหน่อนะ เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วค่ะลูกค้า ลูกค้าเอาไป 130 บาทนะ 130 บาทนะคะ นี่ก็เป็นเกิดจันทร์ต้นสำรองนะคะ ใหญ่ๆเลย 100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าแม่ฟ้าหลวงนะคะ 2 ต้นในกระถางลูกค้าได้ไปเป็นแม่พันธุ์เลยนะ 250 บาทนะคะ เอาไปขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ น้องไม่ต้องรอเลยนะคะ แล้วล่าสุดนะคะมี ท่านผู้ชมมีจังหวัดไหนบ้างไหมคะที่แผ่นดินไหวเนาะคือฝ้ายอยู่เพชรบูรณ์เนาะแต่ว่าล่าสุดอะค่ะวันที่18เนาะได้เดินทางไปหาหมอที่พิษณุโลกค่ะแต่ว่าทีเนี้ยค่ะก็คือใกล้คุณหมอใกล้จะเรียกไปฟังผลแล้วเนาะทีเนี้ยอยู่ๆเกิดแผ่นดินไหวเนาะจังหวัดไหนแผ่นดินไหวกันบ้างคะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคือทุกคนวิ่งลงหมดเลยมาอยู่ข้างล่างนะคะก็เลยกลายเป็นว่าวันนั้นไปหาหมอก็คือไม่ได้รู้ผลนะคะแต่ว่าเขาให้ไปใหม่เนาะก็ไปอีกรอบหนึ่งนะคะก็โอเคเนาะเพราะตอนนั้นนะเรื่องความปลอดภัยสำคัญนะคะ แต่ว่าตอนนั้นฝ้ายอยู่บนตึกชั้น2นะคะโยกไปโยกมาเลยแหละเวียนหัวเลยนะคะจังหวัดไหนที่แผ่นดินไหวกันบ้างไหมคะ เนาะก็แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนาะเพราะบางที่ก็คือแรงมากๆเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวนี้มาต่อกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ฝ้ายใกล้จะปิดเทอมแล้วนะแต่ยังไม่ปิดเทอมนะมาอัปเดตให้นะคะอันนี้เพชรบ้านปทุมฟอร์ม80นะลูกค้า80นะคะก็ได้ไปกระถาง5แล้วค่ะอันนี้ไม้ผ่านหนาวมาแล้วทั้งนั้นนะคะ ช่วงนี้ฝ้ายร้องเพลงแบบฝึกร้องเพลงอันนั้นนะคะ พยายามฝึกชอบร้องเพลงอะไรนะเดี๋ยววันนี้ร้องให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดนึงดีกว่าเพราะว่า แต่ฝ้ายรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะร้องยากนิดนึงนะคะมันเป็นเพลงแหล่นาคนะสีกา อะไรนะลูกค้าฝ้ายลืมชื่อแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งฝึกร้องเนาะเดี๋ยววันนี้ร้องให้ฟังหนึ่งท่อนนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่ค่อยแบบมันยังไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะคะยังมีติด ยังมีขัดๆนะคะเดี๋ยววันนี้มาลองให้ท่านผู้ชมฟังสักท่อนเนาะ ท่อนแรกเลยนะคะถ้าแบบว่าขาดตกบกพร่องยังไงต้องขออภัยนะคะพอดีฝ้ายเพิ่งกำลังฝึกร้องเนาะ อ่ะเริ่มเลยนะคะ <coughs> โอนาคจ้าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบองค์พระทรงชัยไม่แน่ใจว่าขัด ลองผิดหรือเปล่าเนาะเอาเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เอะฝึกร้องดูเนื้อค่ะแต่ว่ากลัวร้องผิดนะคะเอาไปนิดนึงก่อนนะคะเดี๋ยวมาลองให้ฟังใหม่นะคะ สีกาสั่งนาคนะคะเนาะอันนี้คือ เขาเรียกว่าหนุมานตัวเก้านะคะใครยังไม่ได้ไปบ้างนะคะเพราะว่าปลาย กลางปีที่แล้วเนาะรู้สึกว่าไฟจะปล่อยไปที่250นะแต่ว่าตอนนี้ค่ะระยะเวลาผ่านจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะวันนี้อยู่ที่130บาทค่ะท่านผู้ชม130บาทเนาะแต่ใครที่ได้ไปก่อนนะคะก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าไม้ของลูกค้าก็โตเป็นแม่พันธุ์มีหน่ออะไรกันไปแล้วสร้างหัวแล้วนะคะอันนี้วัยรุ่นนะคะต้นละ130บาทค่ะใครกำลังสะสมหนุมานอยู่นะ อันนี้คือนารีบุรพาค่ะ120บาทนะคะตัวนั้นเทราปตีมีหน่อ130บาทนะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นมณีจันทร์นะ อันนี้ยังไม่มีหน่อ เมื่อกี้มีหน่อไฟให้130เนาะ อันนี้ไม่มีหน่อไฟให้100ถ้วนละกัน เอาไป100ถ้วน ราคาพิเศษไปเลยนะคะ มาอัปเดตแล้วเนาะ อันนี้คือเมืองนครชุมค่ะ ลูกค้า100บาทนะคะ เมืองนครชุมต้นใหญ่ๆเบลเลอร์เบอร์เตอร์เลย ปู่ชินงานกรนะลูกค้ามีหน่อแล้ว ไฟให้120บาทนะคะ120บาทเนาะ อันนี้จะเป็นลูกค้าจะเหลือแค่4ใบ แต่ว่าไฟมั่นใจว่าสร้างหัวแล้ว อันนี้คือวิจิตรจินดาหน้าแดงนะคะ ต้นใหญ่มาก เอาไป100บาทนะคะ100บาทเนาะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็อสงไขยลูกค้า80เดี๋ยวตรงนี้ไม่ค่อยชัดเนาะ เผื่อใครสนใจนะคะ เจ้าสาวก็80ยังอยู่นะ ปราสาทเพชรก็80ลูกค้า <laughs> ลูกค้าบอกน้องฝ้ายพี่มองไม่เห็นเลย นะคะ สวยนะลูกค้าเนาะดูสีหน้าชมพู ไปป้ายงานกระถาง5ทั้งสิ้นนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ ดูทางนี้กันบ้างนะคะ ลูกค้าเป็นไม้ที่สร้างหัวอะไรแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมไปคู่กับมงคลมณีนะ2ต้นในกระถางนะลูกค้าได้ไปอ่ะ100บาทค่ะ100บาทเอาไปเลย อันนี้เพชรพระอุมาฟอร์มกอค่ะ ลูกค้า130นะคะ ได้ไปเป็นกอเลย อันนี้เทพเทวฤทธิ์นะคะ ไปกับเรือสุพรรณหงส์ แล้วก็กระบี่ในร้อยไฟให้100ถ้วนนะคะ เอาไป100เดียว100ถ้วนอุ้ยตัวนี้งานนางกิรินีเทวีฟอร์มกอลูกค้า100เดียวค่ะ จริงๆถ้าไปเปลี่ยนกระถาง8กระถาง10อะค่ะ มันจะเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ที่จึ้งมากๆนะคะ ตัวนี้สีกาญจนาพิเศษลูกค้า2หน่อค่ะ ลูกค้าไป130นะไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะตัวนี้ อันนี้จะเป็น กัญญาวัชระนะคะ ตัวนี้มีหน่อแล้ว100บาทค่ะ100บาทนะ อุ้ย มีอะไรอีกนะ ใหญ่ปะล่ำปะเหลือ โอ้โหย อันนี้จะเป็นสวงอีสานนะคะ แต่มีแค่3ใบแต่ว่านานแล้วลูกค้านี้100บาทนะคะ100บาทเนาะ แล้วก็ ค่ะสาวโพธารามนะคะ มีไม่น้อยกว่า2ต้นในกระถางค่ะ100บาทนะคะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าเท้ารำไพป้ายแดงต้นใหญ่ๆเลยอะ100บาทค่ะ100บาทนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยักษ์ตีเมฆค่ะ ต้นเดี่ยวนะลูกค้าไฟให้80นะ ต้นเดี่ยวไฟให้80อาจารย์คงนะ จริงๆต้นนี้มีลูกค้าสนใจนะ แต่ว่าลูกค้าน่าจะไม่เอาแล้ว ไปกับเจ้าคุณปัจจนึกค่ะ ตัวนี้ไฟให้100เดียว100เดียว อันนี้เล็กกว่าไฟให้80นะคะ อันนี้วิจิตรจินดาหน้าแดงนะคะ ให้80เนาะเล็กกว่า100ตารวมแม่กุสุมาฟอร์มกอค่ะ80บาท อันนั้นใบชมพู3ใบนั่นในเมืองนะคะ ในเมืองไฟให้80นะ เพราะว่าใบเหลือ3ใบ เกรงใจลูกค้านะคะ เรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์ลูกค้าเอาไป อันนั้นมีหน่อนะ100บาท งานหน่อ100บาทมีหน่อนะลูกค้า เดี๋ยววันนี้ก็จะอัปเดตประมาณนี้นะคะ ลูกค้าแต่ละต้นนะคะ สร้างหัวแล้วแหละนะคะ เพราะว่ามันก่อนหน้าหนาวนะลูกค้าอุ้ย มีเกสรภูมิลินด้วยเผื่อใครอยากได้วันนี้ไฟจะเซลให้เลยนะ เนาะเดี๋ยวไฟจะเซลให้เลยนะคะ เพราะว่าไฟเปิดให้ลูกค้าท่านแรกไปนะคะที่350นะ ลูกค้าเอาไปนะ350บาทเกสรภูมิลินนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะมี2ต้นนะ ถ้ารับคู่ก็เดี๋ยวลดให้ได้นะคะ แล้วก็ไซส์แม่พันธุ์นะคะ อันนี้คือจะเป็น เหลืองศึกษาศาสตร์นะลูกค้าเหลืองศึกษาศาสตร์เอาไป80เนาะ ตัวนี้จะเป็นปราสาทเพชรนะปราสาทเพชรปลายกับ เพชรจอมทองนะ เดี๋ยวเขาก็เปิดลูกค้า100บาทนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นบังเกิดเกล้านะคะ ไฟแบบว่ายังไม่ได้ปล่อยไปเลยนะตัวเนี้ย ใครสนใจเอาไป300พอค่ะ300นะ ตัวนี้ไม่ได้เปิดเลย คือขายแต่ยังไม่มีคนซื้อ ก็เลยให้ราคาอันนี้ได้นะคะ ตัวนี้พระโมคคัลลานะนะคะ ลูกค้าเอาไปที่ ต้นใหญ่นะลูกค้าเอาไป90บาทเนาะ แต่ถ้าตัวนี้พระโมคคัลลานะกับนารีบุรพานะคะ100บาทนะคะ ตัวนี้สืบมัคคากับนางกิรินีนะคะ ไปคู่กันนะ100บาทค่ะ แล้วก็ มีประมาณนี้นะลูกค้าจริงๆอ่ะมีหลายอันมากๆนะคะแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ไฟมาอัปเดตให้เท่านี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆไฟจะเดินทางกลับแล้วทีเนี้ยก็ถ้าใครสนใจนะคะ ลองไปไล่ดูคลิปเก่าได้เนาะก็ ราคาก็คือ ตามคลิปเลยเนาะแล้วก็ยังไงนะคะ ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ วันนี้เนาะก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลเดอร์ด้วยนะคะ ยังไงโอ้จริงๆอ่ะไฟขายในนี้แบบ ใน YouTube เนาะแล้วก็จริงๆมีในเพจ Facebook ด้วยนะคะ แต่บางทีก็ไม่ค่อยได้ลงนะลูกค้าเนาะยังไงก็ฝากไปติดตามใน Facebook ด้วยนะคะ ชื่อว่าลูกชาวนาอีล่ามาลเดอร์นะ หรือถ้าใครเห็น TikTok ไฟบ้าง มีลูกค้าหลายท่านนะคะไปคอมเมนต์ใน TikTok เนาะว่ายังจำกันได้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไฟลาไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ